ยุคหนึ่งที่น่าสนุกนะยิ่งกว่าสงครามโลกก็คือยุคนี้แหละ ยุคนี้เขาเรียกว่าสงครามเย็น หลังสงครามโลกเนี่ยอเมริกากับรัสเซียเนี่ยมันทะเลาะกัน รัสเซียเนี่ยก็ยึดยุโรปตะวันออกไปใช่ป่ะแล้วอเมริกาก็ช่วยอังกฤษช่วยฝรั่งเศสปลดปล่อยเยอรมัน มันก็เลยเกิดสองค่ายแล้ววันหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆรัสเซียก็ส่ง ดาวเทียมขึ้นไป ส่งดาวเทียมขึ้นไปอเมริกาตกใจเลยนะเพราะว่าเอาจรวดเนี่ยยิงดาวเทียมขึ้นไปลอยรอบ รอบโลกได้ซึ่งแปลว่าถ้าวันหนึ่งรัสเซียอยากจะยิงระเบิดนิวเคลียร์ข้ามมาที่อเมริกาก็ทำได้ใช่ป่ะอเมริกาแม่งเลยตื่นเลยพอรัสเซียเนี่ยปล่อยสปุตนิกหนึ่งขึ้นไปแล้วอเมริกาก็เลยทำโครงการอวกาศนะพยายามจะส่งมนุษย์เนี่ยขึ้นไป แต่จังหวะแรกที่ส่งขึ้นไปเนี่ย ยานอวกาศแม่งระเบิดส่งไปกี่คนแม่งตายหมดเลย สักพักรัสเซียเนี่ยส่งสุนัขไลกาขึ้นไป หมาขึ้นไปข้างบนได้โดยยังหายใจ อเมริกาก็จะส่งลิงลิงแม่งตาย หมาแมวตายกระต่ายตายหมดนึกออกใช่ป่ะแล้วพออเมริกาจะเริ่มส่งสิ่งมีชีวิตขึ้นไปใช่ป่ะ แต่เริ่มเอายานขึ้นไปได้แล้วนะปล่อยดาวเทียมขึ้นไปได้ รัสเซียแม่งส่งยูริกาการินขึ้นไป คือส่งนักบินอวกาศส่งมนุษย์ขึ้นไปได้แล้วลงมาแบบปลอดภัยด้วย แล้วเอามาเดินสวนสนามหน้าจัตุรัสแดงของมอสโก อเมริกาเลยไม่รู้เอาหน้าไปไว้ไหน ตอนนั้นเนี่ยจอห์นเอฟเคนเนดีก็เลยมาปราศัยแล้วก็ประกาศว่านับแต่นี้เป็นต้นไปอีกสิบปี คนอเมริกัน จะไปยืนบนดวงจันทร์ แล้วคำพูดของประธานาธิบดีพูดแล้วไม่ทำได้ปะ ไม่ได้ วงการวิทยาศาสตร์ของอเมริกาตกใจไว้ว่าจอห์นเอฟเคนเนดีพูดไปแล้ว แม่งก็เลยไม่รู้จะทำยังไงปั่นป่วนกันไปหมดเลยต้องตั้งองค์การองค์การหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าองค์การ นาซา เลยต้องตั้งองค์การนาซาขึ้นมาเพื่อทำตามที่จอห์นเอฟเคนเนดีอยากจะเอาคนไปเดินเล่นบนดวงจันทร์น้องว่าโลกนี้มัน silly ไหม แม่งเลอะเทอะมากเลยนะทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมแล้วทุกวันนี้มีระเบิดนิวเคลียร์ทิ้งกันไหม มันก็กลัวเราไม่กล้าทิ้งกันใช่ป่ะมันเป็นเครื่องมือเอาไว้ขู่เว้ยยุคนั้นมันก็เลยเป็นยุคที่คนเนี่ยอยู่บนความกลัวแต่ความรุนแรงไม่เยอะแบบสงครามโลกแต่น้องว่าความสุขจากการที่น้องเจ็บตัวกับความสุขจากการที่น้องปวดใจอันไหนรุนแรงกว่ากัน อกหัก กับหกล้มเนี่ย อันไหนเจ็บกว่ากัน อันไหนเจ็บกว่ากันอกหักกับหกล้ม อกหักนะเว้ย มันมันบาดเข้าไปในใจถ้าน้องไม่เคยอกหักอะน้องไม่รู้หรอก พี่เคยอกหักตอนอกหักน่ะไอคนที่นิยามคำว่าอกหักแม่งเก่งมากเลยนะ เก่งมากเลยอย่างสมมุติว่าพี่น่ะกำลังจะไปหาแฟนพี่นะ แล้วรู้สึกว่าแฟนพี่เปลี่ยนไป แล้วก็เลยเดินจูงมือข้ามถนนนะแล้วแฟนพี่เนี่ยเขาไปชอบคนใหม่เดินสวนกันตรงสี่แยก แล้วเขาสะบัดมือพี่ แต่พี่รู้อยู่แล้ว ว่าเขาเริ่มมีใจเป็นอื่น จังหวะกลางสี่แยกนั้นน่ะไอ้ตรงกลางหัวใจมันจะทำไมครับมันจะดังแอะนึกออกใช่ไหมเฮ้ยมันเป็นภาวะนั้นจริงนะแล้วจิตใจจะห่อเหี่ยว แม่งจะทำอะไรไม่ได้เลย